สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER กิติวาเจ้าเก่านะครับ วันนี้ผมมานำเสนอเกมที่เล่นในมือถือสบายๆเพลินๆแล้วกันนะ มีเกมอะไรที่แนะนำบ้างก็จะหามาให้ดูแล้วกันนะ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเกมในมือถือที่เล่นๆกันนะครับผมนอกจาก Free Fire อาร์ โอ วี พับ จี เกมที่แบบมันมันคนมันมันเล่นกันอยู่แล้วไม่ต้องมาแนะนำก็ได้นะไอดงไอเดนอะไรไม่ต้องมาแนะนำแล้วฮะเออเราหาเกมอันอื่นที่มันเรายังไม่เล่น เรายังไม่เคยเล่นหรือว่าเกมอะไรที่มันแปลกๆแหวกๆแนวมานำเสนอแล้วกันนะครับโอเควันนี้ครับใครที่เคยเห็นผมเล่นเกม Raft กับแป้งบ้างนะแล้วว่าเขาเรียกว่าเฮ้ยพี่ผมอยากเล่นเกม Raft ในแบบของพี่บ้างแต่ว่านั้นผมเล่นในคอม ซึ่งวันนี้ผมไปเจอในเอ่อในมือถือซึ่งน่าจะสักพักหนึ่งแล้วฮะแต่ว่าอันเนี้ยมันเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะครับผมนั่นก็คือ Survival on Raft นั่นเองครับสำหรับใน Android นั่นเองครับส่วนในเอ่อ iOS รู้สึกว่าจะอีกชื่อหนึ่งนะครับไปมาถึงตอนแรกครับเครื่องบินก็จะตกนะนึกถึงเกมเอ่อ The Forest ที่เคยเห็นในพวกผมเล่นนะฮะก็จะคล้ายๆกันนะฮะมาถึงปุ๊บเหมือน The, The Forest เว้ยมีลูกนะฮะลูกนั่งอยู่ข้างเครื่องบินตกเสร็จปุ๊บอ้าว <coughs> ไปนู่นไปนี่เฉยเลยโอเคเราสามารถเล่น Connect to the Game ได้นะฮะเล่นกันกับเพื่อนนะเราสามารถเอา ไอ ดี นะเอา ไอ ดี ของเราอะส่งให้เพื่อนแล้วเสร็จแล้วก็เฮ้ยเพื่อนเข้า ไอ ดี เราได้เลยเจจอได้เลยนะครับอ่าแต่นี่ผมเล่นคนเดียวนะครับอ่านี่ครับเราสามารถ copy ไอ ดี ปั๊บเนี่ยเสร็จแล้วก็ส่งให้เพื่อนนะครับเฮ้ยเพื่อนเอา ไอ ดี นี่เลยนะตามนี้เออเราก็จะสามารถเล่นได้เลยครับนี่อันนี้ผมเล่นเอ่อในโปรแกรมจำลอง Android นะครับผมก็คือเหมือนเล่นในคอมนะฮะเล่นมาสักพักแล้วเห็นไหมเห็นไหมจะมีฉลามเหมือนกันนะฮะแล้วนี่คือเรือเรือฉลามของเรานะฮะสุดยอดนะฮะวาลซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับตรงนี้คือที่ที่ที่ทิ้งสมอนะฮะนะฮะโอ้ฮึบเอ้ยอ่าโอเคอ่าตอนนี้เราขาดน้ำครับผมเราต้องการเอ่อเอาน้ำมาให้พวกผักแปลงผักของเราซึ่งเกมเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งที่สามารถ <laughs> เอ่อเอาน้ำทะเลน้ำเค็มนะฮะมาทำการเขาเรียกว่าทำการอะไรเติมน้ำได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้น้ำมันจืดนะฮะเนี่ยเติมเลยครับน้ำเค็มเอาแตกอ่าถ้าเกิดแตกทำไงครับกดกดเอ่อกดค้างมาปุ่มค้างครับปุ่มค้างอ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เลือกฮะซึ่งของพวกนี้มันจะเพิ่มมาตามตามเลเวลของเรานะครับถ้าเกิดคุณเลเวลสูงเท่าไหร่ก็จะมีของ craft มากขึ้นเท่านั้นนะฮะโอเคเติมน้ำมาอันนี้ผมมาเวลสิบเอ็ดแล้วโจะเขาให้ซึ่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเกมนี้คือน้ำและอาหารนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเราควรสร้างน้ำพวกนี้เอาไว้เยอะๆตอนแรกผมเล่นกับพวกเพื่อนๆไงเลยสร้างมาเยอะนิดนึงนะฮะตอนนี้เลยมันแบบเยอะเกินไปนะฮะอาหารไม่มีครับมีแต่ปลาปักเป้าซึ่งปลาปักเป้าเนี่ยกินแล้วตายนะครับกินแล้วตายฮะเพราะว่ามันมีพิษนั่นเอง เอาละฮะเรามาตกปลากันนะฮะว่าเกมนี้จะตกปลายากหรือเปล่า อึ๊บ ฮ่าฝาขวดตกเนี่ย อืม โอ้ตอนนี้หิวน้ำหิวน้ำหิวน้ำเดี๋ยวเราเราได้ปลาก่อนเอาปลาไปย่างนะฮะ ชุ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 เราต้องเลี้ยงเลี้ยงคันเบ็ดไว้ฮะเลี้ยงคันเบ็ดไว้อยู่ในวงให้นานที่สุดถ้าเกิดเป็นสีเขียวเราค่อยกดปุ่มเอาออกครับเฮ้ยนี่ไงได้แล้วได้ปลาแล้วโอ้ได้ปลา butterfly fish นะฮะ อ่า โอเคเราเอาไม้นะฮะ เราเอาไม้มา วางเสร็จแล้วก็เอาปลามาใส่ อึ๊บนะฮะ เรามีปลาแล้วก็เอาปลามาใส่วางปุ๊บมันก็จะเกิดการไหม้นั่นเองหรือการเผาไหม้ฮะ โอเค กินน้ำครับอืด ฮะโอ้ยเอาแก้วหมดแล้ว คือทุกสิ่งทุกอย่างครับมันมีความทนทานนะฮะเพราะฉะนั้น ยิ่งใช้ไปมันก็ยิ่งหมดนั่นเองฮะ อ่า โอเคเอาน้ำให้เต็มก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ฮะเฮ้ยกล่องมากล่องมาเก็บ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 เออ ตอนนี้น้ำหมดฮะเราต้องการ เอาน้ำมานะเราตักน้ำเค็มมาครับ เสร็จปุ๊บอ่า แล้วก็เอาไปวางไว้ในเครื่องทำน้ำครับ โชว์ให้กรอกเข้าไป กรอกน้ำกรอกน้ำกรอกน้ำช่วยแม่ อ่า กรอกน้ำเข้าไป จะบอกเกมนี้ฮะจะรังการงานสร้างมากเลยฮะมันสามารถขึ้นเกาะได้ด้วยนะครับ อึ๊บ โอเค ตอนนี้ของเต็มแล้วนะฮะแล้วก็เอาไม้ใส่เข้าไปปุ๊บเผาเผาเพื่อทำการต้มน้ำนะฮะ ต้มน้ำเพื่อให้น้ำระเหยขึ้นมาครับเป็นไอขึ้นมาใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะไปเกาะข้างบนเกาะข้างบนแล้วมันก็จะย้อยลงมาย้อยลงมาเป็นน้ำน้ำจืดให้เรากินนั่นเองนะครับ ว้าวปลาเราได้ปลาแล้วเก็บฮะ อ้าวเต็มเหรอ โอ้เต็มเราเอาพวกของกินพวกเนี้ยไว้ในนี่ก่อน อืม เรายังไม่หิวเท่าไหร่ เราพวกนี้เก็บไปด้วยฮะ scrap นะ scrap มันมีเยอะเกินไป นะ scrap เยอะเกิน เอาผ้าคือไปด้วยนะเยอะเกิน ปลาปักเป้าฮะไว้เก็บไว้ขายนะซึ่งมันสามารถเก็บไว้ขายได้ด้วยนะครับ ในอนาคตนะจะมีพวกพวกของพวกค้าอะไรมานะครับเราก็สามารถขายได้ด้วย ผ้า อ่าเก็บไป ของพวกนี้ผมจะเก็บไว้ขายนะฮะ อืม แค่กำเดียวพอ อ่าละโอเคอันนี้เป็น เขาเรียกอันนี้เขาเรียกเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่า อ่าเป็นเม็ดพืชนะฮะไว้สำหรับปลูกผักนั่นเอง โอเคครับไป ไปเก็บนี่ดีกว่า ถ้าเกิดเรามีแก้วน้ำเราสามารถเอาน้ำมันมันมาฮะน้ำมันของปลานะฮะเสร็จแล้วก็มาไปใส่กับคบเพลิงพวกนี้ฮะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ด้วยเขาเรียกเกิดไฟเกิดไฟ นะโอเคเดี๋ยวเราคราฟนี่ก่อน เราคราฟแก้วน้ำก่อนปั๊บนะฮะคราฟหนึ่งที แล้วแก้วน้ำเนี่ยฮะมาทำการตักตักน้ำมันก่อนจึ๊บนะจะได้น้ำมันมาแล้วเก็บปลาด้วยครับ เราเอาน้ำมันนี้ฮะไปวาง จุดไฟอืมเพื่อความอบอุ่นนั่นเอง เสร็จแล้วเราเอาแก้วน้ำที่ใช้เอ้ยไม่ใช้แล้วเนี่ยไปวางปุ๊บนี่เราจะได้น้ำแน่นอน เราก็ได้เนื้อปลานะครับตอนนี้เรามีเนื้อปลาอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นเรามาดูกันในกระเป๋าฮะ มีปลา butterfly fish แล้วก็มีปลาชนิดอื่นอีกนะฮะเรากินเรากิน butterfly fish ก่อน เย้ วู้ฮู้กิน อืมอร่อย ได้ food สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวฮะได้เยอะมากเลยนะ ว่างๆก็ปลูกผักทำอะไรไปเรื่อยครับ ซึ่งในตัวเกมเนี่ยเราสามารถไปข้างนอกได้ฮะโดยการมีเรือนะเราสร้างเรือเสร็จก่อนแล้วนะแต่ว่าสิ่งอุ้ยอุ้ย เอ้ยฉลามฉลามฉลามจะมา ฉลามจะมาฉลามจะมา เออเร็ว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 ฉลามมาฉลามมามันหลับอยู่มันหลับอยู่มองไม่เห็นมันมองไม่เห็น เออมันหลับ เออ เราสามารถคราฟของได้นั่นเองครับนะ เอาค้อนมาค้อนค้อนนะค้อน เราสามารถคราฟได้ครับเป็นเป็นสิ่งก่อสร้างที่ มันไม่มีในในเขาเรียกว่าในเมนูธรรมดาเราต้องใช้บูปินในการคราฟนั่นเองฮะ นี่ฮะมันคือนี่ฮะ เราต้องหาสิ่งนี้ก่อนซึ่งสิ่งเนี้ย เราหามาสามารถหาได้นะโดยการไปซื้อกับพ่อค้านั่นเองนะครับ ของต่างๆพวกนี้หาซื้อกับพ่อค้าได้นะครับพวกบูปินต่างๆนะครับ เฮ้ยมีเรือมา เราสามารถยิงได้ไหม เราสามารถยิง ยิงปุ๊บ เขาจะเห็นเราไหม เขาจะเห็นเราไหม เฮ้ยมีเรือเข้ามาใกล้อ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเรือ เห็นเราไหมมาช่วยเราหน่อย เฮ้ยเรือ เขาไม่เห็นเราเลยอ่ะ เรายิงพลุสัญญาณแล้วนะ เรือ ไม่เหมือนเกมราฟครับเกมราฟมันจะเฮ้ย airdrop อ๋อเรือปล่อย airdrop มาหาเรา ถ้าเกิดเรายิงอ่ายิงยิงพลุสัญญาณทีนะฮะเขาจะปล่อย airdrop ลอยมาฮะแต่ถ้าเกิดเป็นเป็นเครื่องบินนะฮะเขาจะปล่อย airdrop มาจากข้างบนนะ อันนี้เขาจะปล่อยเครื่องมาช่วยเรานะ ปึ๊บ นี่แน่ ทางนี้ขึ้นได้ไหม อึ๊บไม่ได้ เศร้าจัง เอาหัวฉลามมาทำเป็นหัวเรือนะครับสำหรับกราฟิกฮะก็อยู่ที่เครื่องของแต่ละคนนะว่าไหวขนาดไหนนะฮะใครที่สนใจเกมนี้ก็ไปหาโหลดได้นะฮะอันนี้ ไปหาโหลดได้เลยนะฮะใน iOS และ Android ทั่วไปนะครับลองพิมพ์หาคำว่า Survival on Raft แล้วก็ ไอคอนจะคล้ายๆแบบนี้แหละครับนะเดี๋ยวเราปลูกผักก่อนนะ ผักอะไรนาะนี่แน่ นี่แน่ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมาเมื่อกี้เขาให้อะไรเรามาให้มะพร้าว ให้กับต้นไม้ให้มะพร้าวให้อาหารปลาให้เนื้อปลา เนื้อฉลามนะครับแล้วก็อาหารกระป๋องนะฮะโอ้ ส่วนใหญ่เป็นของประทังชีวิตนะ เราสามารถนอนได้ครับนอนจนถึงเวลาเย็นนะครับ นอนมันคือคือนอนข้ามเวลานั่นเองฮะ หรือว่าเราจะข้ามไปถึงเมื่อไหร่นะ ทำมายังไง โอเคเดี๋ยวผมจะทำการคราฟอันนี้ก่อนนะ คราฟสมอนะฮะต้องการเชือกเจ็ดต้องการคราฟได้เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคเราสามารถคราฟสมอได้แล้วครับ ตอนนี้เรามีสมออยู่ในตัวแล้วเราสมอไปวางครับ โอเค นี่ฮะสมอวางปั๊บถ้าเกิดเราใช้ค่อยกดวางนะฮะกดกดปึ๊บมาฮะระวาง ทิ้งสมอลงไปเสร็จแล้วก็ มีเครื่องเรดาร์นะแล้วก็สามารถไปที่เกาะได้นั่นเองนะครับ นี่ครับผมมีเครื่องบินมาส่งแล้วเฮ้ยนี่นี่นี่ผมยิงอยู่ผมยิงพลุเรียบร้อยใช่ไหมผมยิงพลุเรียบร้อยแล้วเขาก็โยนนี่เข้ามานี่ airdrop airdrop นะฮะ อ๋อได้ได้ airdrop แล้วโยนไปดูเนี้ย airdrop มีอะไรมั่งฮะรอบนี้ ฮึบ ดึงมาดึงมาดึงมา เออ airdrop airdrop นะได้ปืนหรือเปล่าไม่ใช่นะน่าคนละเกม อ๋อได้น้ำมาเยอะเลยนะฮะน้ำสิบเอ็ดขวดแล้วฮะ นะไหนๆก็เยอะแล้วก็กินซะหน่อยนะ ได้ไม่เสียเปล่า อืมเปิดนะอืมขอบคุณนะครับ อ่า สดชื่น ตอนนี้ผมได้คันเบ็ดคันใหม่แล้วนะฮะนี่คันเบ็ดแบบเหล็กนั่นเองนะฮะสามารถตกปลาได้สุดยอดกว่าเก่า เราจะตกได้ปลาอะไรเรามาดูกันนะ ฮึบ ฮึบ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  ฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมตกยากกว่าเดิมฮะปลาตัวนี้ปลาอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาอะไร ฮึบ โอ้โห mandarin fish นะฮะ ปลาสีสันสดใสนะฮะอันนี้ปลาช่อนนะฮะเฮ้ยปลาแซลมอนนะ เรามาย่างเลยดีกว่าฮะโชว์ อืมเยี่ยมเนาะ reload ปืนไว้ฮะเดี๋ยวเราจะใช้ ไม่ทันนะฮะ โหลดไว้สองปืนเลย โอ้วันนี้ยังไม่มีพ่อค้ามาเลยฮะทุกทีจะมีพ่อค้ามานะฮะพ่อค้ามาเพื่อทำการซื้อของนะฮะครับผมก็วันนี้มาแนะนำเกมโดยประมาณนี้นะครับผมส่วนใครที่สนใจก็ไปหาโหลดได้ใน iOS และ Android นะครับใน App Store และ Play Store ของในมือถือของคุณเลยนะครับจะบอกเกมนี้มีขายใน Steam ด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็จะเล่นง่ายกว่าเนื่องจากว่าเป็นใช้ในคอมเล่นเมาส์เล่นอะไรเนี้ยง่ายกว่าเยอะเลยนะครับแต่ก็จะแปลกๆหน่อยเพราะว่าเกมนี้มันทำมาให้สำหรับมือถือนะฮะแต่ว่าเล่นในคอมมันก็แปลกๆเล่นมันบังคับไม่เหมือนเกมราฟเลยฮะบังคับยากกว่าหน่อยนึงนะในหลายๆความหมายนะโอเคฮะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะเจอกันในโอกาสหน้าครับผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้นะครับผมบ๊ายบาย